ต่อคิวทางโน้น
สำหรับผู้ที่ซื้อเยอะๆ นะคะ ตั้งแต่หนึ่งเล่มขึ้นไป
EP นี้จะพาทุกคนมาดูนะครับ เพิ่นตักไข่ปลารางวัลใหญ่นะครับ รถกระบะ มอเตอร์ไซค์นะครับ จักรยาน
เป็นแถวทางโน้น
มีมากมายนะครับ
ถูกไหม
นี่ก็
โอเคนะคะ
โอเค
มาหลายครับ มาต่อคิวกัน
ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ใจเย็นๆ นะคะ ใจเย็นๆ
หนึ่งเล่ม
เรามาทำบุญ
อ๋อ ทางนี้อีกหนึ่งเล่ม โอ้ คุณนายมาแล้วครับหนึ่งเล่ม
ละ 20 บาทครับ
เอา หนึ่งเล่ม เอา ผมจะนับสำหรับคนที่มีเวลาจะเหมาเล่ม ผมจะนับเวลา
คนหลายครับ
คนที่จะเหมาเล่ม ผมนับ 10 ผมนับ 10 คนที่จะเหมาเล่มนะครับ อ้าว 10 9
ขอให้ได้ ขอให้โดน
8 7 6 เอา ผู้ใดโทรมาว่าแสดงว่าถ้าพี่น้องที่ตัดสินใจได้เลย ไปกำลัง ฮะ อยู่กับหลวงพ่อนี่ล่ะ กำลังสิจับไข่ปลาอยู่ แค่นี้ สวัสดี โอ้ย อิดผากเอียบมึงเลย อ้าว หก ห้า สี่ สาม
ขอความเป็นระเบียบด้วยนะคะใจเย็นๆ
สอง
นะคะ ถ้าใคร
ศูนย์ อ้าว
โชควาสนาคน
หมดแล้ว เดี๋ยว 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 ไอ้พวกอันเดียวนับไม่ได้เหมาเหลี่ยม เอาเทลง บาดนี้ผมจะนับถอยหลัง 20 นับ 20 ถอยหลังปั๊บ พี่น้องตัก คนละคนซื้อสองอันเลย ตัก 10 อันก็มีค่าต่อศูนย์เด้อ
ตักไปนู่น ตักไปนู่น
ฮะ
พนักงาน
เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ทางโน้นอีกหนึ่งเล่มครับ อีกเล่ม 2,000 บาท สาธุ ขอให้ได้จักรยานเมียบ้าน โอ้ รถยนต์ก็ให้มีรถ <laughs> ลูกศิษย์หลวงพ่อทางโน้นนะครับ หนึ่งเล่มครับ พนักงาน เจ้าหน้าที่เรา หนึ่งเล่มครับ 2,000 บาท เรียบร้อยยัง
ทางไหน
เรียบร้อยยัง
ขอเล่ม ขอเล่ม จับ
ขอเล่มครับ ขอเล่ม เดี๋ยวเร็วสินับถอยหลัง จับที่พนักงาน เรากรุณาคนให้ทั่วถึง
อย่า
คนให้ทั่ว รางวัลใหญ่หลวงพ่อว่าขันบ่ออกมื้อนี้ หมู่เจ้าหมดทุกคนอยู่นี่น่ะไปบวชชี ส่วนผู้ชายไปบวชพระ บ่ต้องมีวัดแล้วก็บ่ต้องมีศาลานอน
อย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆ
อย่าพึ่งนะครับ เรียบร้อยยัง
ใจเย็นๆ
เจ้าหน้าที่เรียบร้อยยัง
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ ยังไม่เรียบร้อยครับ ต้องรอเขาก่อน
รอกันก่อนนะคะ
รอก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอฉีกเล่ม
มีหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าใครจับได้เหรียญทองคำ ทีมงานพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ นี่นะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวนะ นี่เปิดเดี๋ยวเพิ่งนะ นี่ ทองคำอีหลีครับ ผู้ใดจับได้ ทางทีมงานพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ รับบูชาคืน 150,000 บาทครับพี่น้อง 150,000 อยู่ในมือพี่น้องแล้วนะครับ
อยากไปจับครับ แต่ว่าคนหลายครับ
อวยหน้าไปทางเจดีย์ อวยหน้าไปทางกุฏิหลวงพ่อ หลวงพ่อเอ้ย ลูกหลานนี่มันตกเป็นดี
แต่มันถ้าจับก็สิดึกผมว่า
แต่ว่าได้เหรียญทองคำหลวงพ่อไปก็หมื่นไป 150,000 ก็สิได้กำไรอยู่ 110,000
มีทั้งรถกระบะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง
พร้อมหรือยังเจ้าหน้าที่
นี่คือบรรยากาศงานวัด
ยังบ่สำเร็จครับหลวงพ่อครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ผมไม่ได้ดึงเวลานะครับ
วัดป่าวังน้ำเย็นเนาะ
อีกสามเล่ม โอ้ย เห็นป่ะครับ นี่คือเมตตานะครับ เทพแห่งลุ่มน้ำชีนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ พระอาจารย์สุริยัน โฆสปัญโญ เหมาอีกแล้วสามเล่มเป็นปัจจัย 6,000 บาท หวังว่าท่านคงจะไม่ได้มาม่ากลับแน่นอน เพราะว่าเรางดแจกมาม่าแล้วนะครับ ฉะนั้นนี่เจ้าหน้าที่เฮาก็สแต็กมาม่าจนเบิ่งหุ่นเจ้าหน้าที่หรอกครับ ฮะ เหลือง อดสาเอาตัวงานหลวงพ่อเนาะ อยู่เฮียนชัวกินแต่ทอดไข่ตัวนะ วันนี้นะครับ ใครได้ทองคำ เหรียญทองคำไป ทีมงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อบูชาคืน 150,000 บาท เป็นจังได พี่น้องที่เรียงแถวเรียงคิวกันรับอาหารที่พระเดชพระคุณท่านเหมาไว้ให้ทุกร้านนะครับ กินแล้วก็ฟ้าวมา
อีกเล่มหนึ่งนะคะ อีก
หมอลำคำผุนเอ้ย
อีกเล่ม
คันได้ยินเสียงนี้แล้วก็ฟ้าวมา กินฟรี แล้วก็มาจับสลากเอารถเมียบ้าน ได้ไหมพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะ อีกเล่มหนึ่งนะคะ
อีกเล่มหนึ่ง เหลืออีกกี่เล่มอ่ะ เอามานี่ มาบอกโฆษกด้วย ส่วนรางวัลนะครับ
ตอนนี้มีการเหมาเล่มกันแล้วนะครับ นะ เล่มหนึ่งประมาณ 2,000 บาทนะ
เอา ใครที่ถือตะกร้า กรุณาชูมือ
เล่มกะเสียตักก้อนหมู่เพิ่นว่า แต่ว่า เอ้า ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
เอา
รางวัลใหญ่สิเป็นของไผ
เพราะว่าเอารถยนต์ลงมา
ก็เป็นของผู้นั้นครับ
เจ้าหน้าที่วัดคือหลายแต่ทาง
นี่คือบรรยากาศงานวัดเนาะ
โอ้ สิเอารถยนต์ติแม่
ไป เฮาสิย่างเบิ่งตลาดนะครับ นะ ของอยู่ของกินเป็นจังได
โอ้ ครับ อันอยู่ทางคนมีแต่ลูกศิษย์วัด อาศัยว่าสิเอารถเมียเฮียนพะนะ เอาพี่น้องครับ เวลาไม่คอยท่า ฮะ เอา เรียบร้อยนะ ผมจะนับถอยหลัง ผมจะนับถอยหลัง พอผมนับถึงศูนย์เมื่อไหร่ ทุกท่านก็ตักตาม
นี่ครับพี่น้องครับ
ไม้นะคะ หยิบเลยก็ได้นะคะ
โอ้
อ๋อ ไม้อาจจะบ่พอ ไม้อาจจะบ่พอ ท่านก็เอามือซาวเอาแต่ซาวในจำนวนที่ท่านซื้อ หลังจากนั้นใครที่เหมาเล่มมาทางขวา ใครที่ซื้อเป็นบัตรไปทางพุ้น
ถือว่าอยู่กับโชควาสนาครับ บัตรละ 20 บาทนะครับ นี่คือบรรยากาศงานวัด
บ่ได้ยิน นะ พี่น้องพร้อมไป
แล้วก็โชควาสนานำพาส่งนะครับ นะ คันดวงดีก็ได้รางวัลใหญ่เพิ่นว่า แต่ว่าผมก็อยากตักอยู่ แต่ว่าคนหลายโพดนะฮะ คนหลายโพดนะ
18
คิวยาวเลย ว่าสิซื้อจักใบสองใบ
17
คือสิยากอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าดึกๆ เนาะ ถ้าเกิดเพิ่นบ่ได้เก็บบ่ได้เลิกนะครับ ก็จั่งมาตักนะครับ
14
นี่คือบรรยากาศงานวัดพี่น้อง โอ้ย นะครับ หลายปีแล้วบ่ได้ย่างจังซี่เนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งบรรยากาศ
11 10 เจ้าหน้าที่เราเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ย
อันนี้น้ำมันนวดปวดเมื่อย
เก็บของแล้วแม่ เอาอะไร แดดคักแดดแน่ 8 หลายมื้อแล้ว 7 6 5
เอา ขอลงคลิปก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงร่ำรวย ฝากกดไลค์กดแชร์ มานาสตอรี่ครับ เรามาเที่ยวงานวัดเนาะ มาเบิ่งหมอลำคำผุน มื้อนี้ก็ได้ หมอลำก็บ่ได้แสดงดอกนะ จักหน่อยจะพาไปเบิ่งนะครับ พาเลาะเบิ่งบรรยากาศนะ ของซื้อของขายเพิ่นมีหยังแหน่ ของแซ่บของนัวเนาะ แล้วก็พาทุกคนไปฟ้อนมาที่ม่วนๆ เอา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ